ครับสวัสดีครับช่องเกตุคำ Family ก่อนนี้จะเสนอเมนูน้ำพริกปลาทู ครับอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะต้องทำน้ำพริกปลาทูก็มีหอมกระเทียมพริกมะนาว แล้วก็ปลาทูที่เราทอดแล้วเรามาแกะนะครับ แล้วก็หอมนะหอมซอยเรียบร้อยแล้วเริ่มต้นเราก็จะทำการ คั่ว หอมกระเทียมแล้วก็พริก ใส่ในกระทะลงไปนะครับคั่วเพื่อเพิ่ม ความหอมนะครับของ เครื่องปรุงนะครับ นะครับ ก็ทำการคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ถึงกับให้ไหม้นะครับ หลังจากคั่วเสร็จเราก็จะนำมาตำนะครับ ตำนะครับ ตำพริกตำหอมตำกระเทียมให้ แตกนะครับ ก็ อันนี้ก็หลังจากที่ตำเสร็จปุ๊บแล้วก็ ทำน้ำพริกเสร็จก็จะมาทำใส่จานนะครับ สีสันก็น่ารับประทานมากนะครับ น่ากินมากนะครับสำหรับน้ำพริกปลาทู วันนี้น้ำพริกปลาทูกินกับ หน่อไม้ต้มนะครับ ซึ่งเป็นช่วงฤดูของ หน่อไม้เกิดนะครับ ก็ หลังจากที่ตำพริกเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการตำ ปลาทูนะครับให้เข้ากับ น้ำพริกนะครับ นะครับตำให้ละเอียดพอประมาณนะครับ พอได้ที่เสร็จปุ๊บก็ทำการใส่เครื่องปรุง
นิดเดียว
นะครับนิดนึงนะครับเพื่อ
ช้อนเดียวพอ
เพิ่มรสชาตินะครับ
อืมเพราะบางคนเขาบ่มักปานใดก็มี
ทั้ง น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าหยอดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับ พอเข้าได้ที่เสร็จปุ๊บก็จะทำการโรยด้วยหอม แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ ทำการคนนะครับ คน คนให้เข้ากันนะครับ กับน้ำพริกหอมกับน้ำพริกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการต้ม หน่อไม้ให้สุกนะครับ นะครับ พอหน่อหน่อไม้สุกปุ๊บเราก็รินน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาน้ำใบย่านาง ใส่ลงไปแทนนะครับ แล้วทำการต้มอีกรอบหนึ่งนะครับ รสชาติของหน่อไม้ก็จะอร่อยขึ้นนะครับ ครับก็ใส่เครื่องปรุงรสไปนิดนึงนะครับ เพื่อรสชาติจะได้อร่อยนะครับ ครับนำไปต้มครับนำไปต้ม รอให้น้ำเดือดนะครับ
ดูหน่อไม้จ้ะ
หน่อไม้จะมีความอร่อยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าใส่น้ำใบยะนางนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ทำการตักน้ำพริกใส่ถ้วยนะครับ ดูลักษณะของน้ำพริก ที่ทำออกออกมานะครับ น่ารับประทานมากนะครับ ดูครับ โรยด้วยน้ำ พริกขี้หนูนะครับ ลูกโดดนะครับ วันนี้ น้ำพริกปลาทูก็จะได้ ดูสีสันน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ วันนี้จะกินกับ หน่อไม้ต้ม แล้วก็แตง แล้วก็มะเขือนะครับ เป็นไงเป็นไงครับ น่ารับประทานไหมครับสำหรับเมนูนี้ นะครับ เดี๋ยว จะลองชิมให้ดูนะครับว่า น้ำพริกปลาทูเป็นยังไงนะครับ ดูดูครับดูดูสีสันน่ารับประทานมากนะครับ ครับอร่อยมากครับสำหรับน้ำพริกปลาทูนะครับ ก็เป็นเมนูหนึ่งที่ ง่ายๆแล้วก็น่ารับประทานนะครับสำหรับใคร ที่มีเวลาก็ลองทำรับประทานดูนะครับสำหรับน้ำพริกปลาทู รับรองว่าไม่ผิดหวังสำหรับเมนูนี้นะครับ
ใส่เยอะหน่อยปะ
ก็ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องเกตุคำ Family นะครับ นะครับสำหรับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดี